สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ การสร้างพระนั่งเมืองของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ความสูงของ พระนั่งเมืองก็คือ168 เมตรครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยช่องของเราก็จะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าการสร้างพระนั่งเมืองนี้ไปถึงไหนแล้วครับอันนี้ก็คือล่าสุดแล้วนะครับก็คือ เป็นแผ่นทองนะครับใกล้จะเป็นรูปพระเศียรแล้วนะครับได้หน้าแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็จะทำเป็นลักษณะโฟมที่แกะเป็นแบบแบบนี้ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับล่าสุดก็ออกมาเป็นแผ่นทองแล้วครับ แผ่นทองเหลืองก็จะประกอบหน้าพระเศียรนะครับก็คือถ้าสำเร็จนี่ก็ค่อนข้างที่จะเหลืองอร่ามเลยครับเพราะว่าต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ พระเศียรนี่ทำด้วย ทองเหลืองทั้งหมดนะครับก็คือ มาประกบกันแล้วต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ขึ้นไปทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับก็เลยต้องใช้ระยะเวลาในการ สร้างครับเพราะมันเหมือนงานศิลปะนะครับ เนี่ยครับคือล่าสุดของ การสร้างพระนั่งเมืองครับซึ่งในส่วนนี้ก็หลังจากเสร็จก็จะเอา พระเกศมาประกอบเข้าแล้วก็ ยกไปที่สถานที่ก่อสร้างซึ่งเป็นฐานองค์พระนั่งเมืองอีกทีหนึ่งครับ ครับนี่ก็จะเป็นอัปเดตล่าสุดของการสร้างพระนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามนะครับเท่าที่เห็นนี่คือโครงสร้างเนี่ยเป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ขึ้นหน้าขึ้นรูปหน้าแล้วครับ ก็ช่างก็จะทำการขัดเจียแล้วก็ ขึ้นโครงหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ใหญ่มาก นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของพระนั่งเมืององค์ใหญ่นะครับซึ่งสูง168 เมตรนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ ใหญ่มากครับ แต่ ก็คือต้องใช้เวลาในการก่อสร้างนะครับก็ หลังจากนี้ช่างก็น่าจะเร่ง ในการทำพระเศียรให้แล้วเสร็จนะครับเพื่อที่จะได้ขึ้น โครงแล้วก็ตอกเสาเข็มในส่วนของฐานต่อไปนะครับ เนี่ยครับภาพปัจจุบันวันที่ 31 ธันวาคม 2567 นะครับการสร้างพระนั่งเมืองที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับ เดตล่าสุด ครับในส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นพระเกศนะครับซึ่ง ทางช่างได้ดำเนินการเสร็จแล้วครับก็คือขัดเป็นสีเหลืองทองเรียบร้อยแล้วครับในส่วนของอาคารต่างๆที่อยู่ด้านหน้าของสถานที่ก่อสร้างนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับก็ประกอบไปด้วย2อาคารนะครับก็จะเป็นอาคารไม้ทั้งสองหลังครับก็น่าจะ ประมาณ 70% แล้วครับ ครับซึ่งหากแม้นช่างสร้างพระเศียรเสร็จก็จะดำเนินการเอาพระเกศที่อยู่ตรงนี้ครับไปประกอบกับพระเศียรนะครับ ก็จะเป็นโลหะสีทองเหมือนกันกับพระเศียรครับ ส่วนด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นเห็นท่านหลวงพ่อสุริยัน ดำริว่าเป็นทองคำแท้นะครับ7 กิโลก็จะนำมาประกอบตรงนี้ครับ ซึ่งจะต้องมีพิธียก ช่อต่อไปนะครับ ก็อันนี้ยังไม่มีกำหนดการครับ แต่ว่าทุกอย่างถูกออกแบบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ในส่วนบนก็จะเป็นทองคำแท้นะครับจำนวน 7 กิโลครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศการ สร้างพระนั่งเมืองล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับ ก่อนที่จะสิ้นปีของปี 2567 ครับ ซึ่งต้องบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาของ หลวงพ่อสุริยันวันนี้นี่คือจำนวนมากครับ ก็เรียกได้ว่า ลานจอดรถที่ด้านหลังของวัดป่าวังน้ำเย็นนี่ขนาดไปด้วยรถที่มา เขาเรียกว่ามาแสวงบุญนะครับ ที่ส่วนนี้ก็จะเป็นเสาไม้ของหอพระไตรปิฎกนานาชาตินะครับ ซึ่งจัดไว้ที่ด้านหน้าของทางเข้าวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ซึ่งอยู่ด้านข้างของศาลา ที่ เป็นพิพิธภัณฑ์ของ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของวัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ก็คือโครงการก่อสร้าง หอพระไตรปิฎกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหอพระไตรปิฎกเป็นสถานที่สำคัญในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อมา เรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือว่า ได้ยินว่าเป็นนานาชาตินะครับ ซึ่งก็ใช้เสาไม้ ขนาดใหญ่อย่างที่เห็นนะครับใหญ่มากครับ ซึ่งก็มีมูลค่านะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่น่าจะเป็นสิ่งสำคัญคู่บ้านคู่เมืองต่อไปนะครับ ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากมา เรียกว่ายังไม่ทันได้ก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็คิดว่าหลังจากก่อสร้างเสร็จก็จะเป็นสถาปัตยกรรม อย่างหนึ่ง ซึ่งได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในพื้นที่เพื่อระลึกถึง เกี่ยวกับ คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไปนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้สืบทอด เรียกว่าหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาสืบไปครับ